สวัสดีเพื่อนๆ codm ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GAMEBOY STEAMING หรือ Game s o z a นะครับผม และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะผมสำหรับกระดาน Mystic นะครับผม เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชม trailer พร้อมกันเลยนะครับ Mystic Jade Mythic Drop ซึ่งแน่นอนครับว่าของรางวัลใหญ่ภายในกระดานนั่นก็คือปืน เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ Luminescent Jade นะครับผม ซึ่งความหมายของปืนนั่นก็คือหยกเรืองแสงนะครับ และอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าปืน Mystic ก็จะมีเลเวลให้อัพนะครับผม ซึ่งปืนนี้เนี่ยมีถึง ห้า เลเวลด้วยกันนะครับผมก็จะมีความสวยงาม และก็การแชร์ปืนได้ในเลเวลสุดท้ายนะครับ ซึ่งดีไซน์ปืนนะผมออกแบบมาค่อนข้างสวยงามมากเลยและของรางวัลรองภายในกระดานนั่นก็คือตัวละคร Spectre Revenant Chase นะครับผมในระดับ Epic นะครับผมออกแบบมาค่อนข้างสวยเช่นกันนะผมโคตรเท่เลยผมบอกตรง และยังไม่จบเท่านี้นะผมของรางวัลชิ้นต่อมาเป็น Heartbeat Sensor หรือสแกนนะผมเป็นในระดับ Legendary นะครับผมซึ่ง gameplay เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นยังไง ของรางวัลชิ้นต่อมาเป็นอาวุธ melee ในระดับ Epic Closest Blade นะครับผมมีดดาบของซามูไรนะฮะ เราก็จะมี gameplay ให้ดูเช่นกันนะครับ มาดูของรางวัลชิ้นต่อมาเลย เป็น emote ประจำกระดานนี้นะครับ ไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม ของรางวัลที่อยู่ภายในกระดานนี้อีกชิ้นหนึ่งเป็น Calling Card ในระดับ Legendary นะครับผม ที่อยู่ประจำกระดานนี้เท่านั้น ซึ่งเป็นรูปซามูไรสองคนต่อสู้กันนะฮะ เท่มากๆเราก็มาดูของรางวัลอื่นๆกันต่อเลยนะครับผมที่อยู่ภายในกระดานนั่นก็คือปืน ดี อาร์ เอช นะครับผมในระดับ Epic ที่มีลวดลายธีมของกระดานนี้เลยนะครับผม ตามมาด้วยชามตุ้งติ้งนะครับผมเป็นตึกหยกนะฮะสีขาวแล้วเป็นแก้วสีเขียวนะครับผมสวยมากๆนะฮะและนะผมของรางวัลต่อมาเป็นร่มชูชีพในโหมด บี อาร์ นะครับผมที่เป็นสีขาวเขียวนะและของรางวัลชิ้นสุดท้ายเป็นรถในโหมด บี อาร์ นะครับเอาละครับผมก็สิ้นสุดการรอคอยนะฮะเราก็จะมาทำการสุ่มให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับว่ากระดานนี้ผมจะหมดไปกี่ ซี พี นะผมถึงจะได้ตัวปืนนะครับผมครั้งที่หนึ่ง สามสิบ ซี พี นะผมมาจะได้เป็นอะไร โอ้เป็นร่มชูชีพในโหมด บี อาร์ นะครับผมของรางวัลชิ้นแรกนะฮะไปกันต่อเลยแล้วกันนะผมในส่วนของครั้งที่สองนะครับผม หกสิบ ซี พี เริ่ม โอ้โห เป็นรถเก๋งในโหมด บี อาร์ นะครับผม ก็เป็นของรางวัลในระดับ Epic สอง ชิ้นแล้วนะครับผมที่ได้มานะฮะ มาดูชิ้นที่สามกันเลยนะผม หนึ่งร้อย ซี พี นะครับผม ว่าเราจะได้อะไรนะผมในรอบนี้ โอ้โห ของ Legend มาแล้วนะคนดู ตุ้งติ้งชามนะครับผม ในระดับ Legendary นะครับผม ครั้งที่สี่ สองร้อยห้าสิบ ซี พี นะครับผม เริ่ม มาดูกันครับว่าจะได้อะไร โอ้โห ได้เป็น emote ประจำกระดานนะฮะ ถ้าทรงแบบนี้นี่ดูเหมือนจะเหมานะฮะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะผม ก็มาลุยกันต่อที่ ห้าร้อย ซี พี ครั้งที่ห้านะครับผม อะไรจะออก โอ้โห เป็นนะครับผม Heartbeat Sensor นะครับผม หรือสแกนนะผมในระดับ Legendary นะฮะ ครั้งที่หก หกร้อย ซี พี นะครับผม ไปกันต่อ เริ่ม โอ้โห เป็น Calling Card ประจำกระดานนะผม ถ้ามาถึงขนาดนี้ก็คงรู้ชะตากรรมแล้วนะผม ไม่เป็นไรครับ ลุ้นกันต่อครับผม ครั้งที่
เจ็ด หนึ่งพันสองร้อย ซี พี ลุยกันเลย ได้อะไรครับ มาดูกัน เป็นปืน ดี อาร์ เอช นะผมในระดับ Epic นะผมลวดลายใหม่นะ เราก็มาเสี่ยงดวงสุ่มครั้งที่แปดกันต่อเลยนะผม ในราคา สองพัน ซี พี นะผม เริ่มสุ่มกันเลย ไป ของที่ออกคือ อ่า เป็น Crusade Blade นะครับผม มีดดาบของซามูไรนะฮะ ครั้งที่เก้านะครับผม สามพัน ซี พี นะครับผม เรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัวละครก่อนหรือปืนก่อนนะฮะ และของที่ออกนั้นก็คือ
ตัวละครนะครับผม ก็อีกตามเคยนะฮะ สำหรับกระดานนี้นะผม รอบครั้งที่สิบเนี่ยก็คือ สี่พันสองร้อย ซี พี นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่า ซี พี ทั้งหมดที่เราเสียไปคือเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ก็ดูตัวปืนก่อนนะฮะ และเหมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับปืน เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ Luminescent Jade นะครับผม มานะครับผมก็นะครับ ปืนนี้นะครับผม ถ้าเราทำการเปิดการันตี สิบ ช่องนะ ใช้ ซี พี ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับผม ซี พี นะฮะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างโอเคนะฮะ และเมื่อเราเหมาตัวปืนแล้วนะผม ผมมีอยู่แล้ว เก้าร้อยห้า นะผมในบัตรอัปเกรดนะฮะ ผมก็ใช้ ซี พี ทั้งหมดเนี่ยนะครับในการสุ่มเพื่อเอาบัตรอัปเกรดให้ครบเลเวลห้านะผม ให้เป็นเลเวล max นะฮะ เพื่อให้เพื่อนๆดูความสวยงามที่สูงสุดของตัวปืนนี้นะผม ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไป
รับชมพร้อมๆกันเลยนะผม ระหว่างนี้เพื่อนๆก็ชมความเค็มหรือความเกลือของผมสักหน่อยแล้วกันนะครับผม คือต้องบอกเลยนะครับว่าผมดอง ซี พี ไว้เนี่ยเป็นเดือนเลยนะครับ เพื่อรอปืนกระบอกนี้นะครับผม แล้วก็เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้เล่นแบบเต็มอรรถรสนะครับผม ใครที่เล่นกับผมเนี่ยผมจะได้แชร์ปืนให้เล่นนะฮะ อ่านะครับผม แล้วก็ครบแล้วนะฮะ อัพไปเลยห้าเลเวลนะครับผม ก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะผม เลเวลหนึ่งเนี่ยจะเป็นพวกของแต่งนะ ส่วนเลเวลสองก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ตุ้งติ้งนะครับผม ในส่วนของเลเวลสามนี่เป็น ในส่วนของ scope นะครับ แล้วก็ ป้ายการยิงนะครับ เลเวลสี่ อ๋อ แสง แสงกระสุนครับ แสงกระสุนกับ อ่า kill feed นะครับผม และเลเวลห้าแชร์ปืนพร้อมกับ scope ที่โกงที่สุดนะ และของอื่นๆนะผมที่ได้ในเลเวลห้านะ และเมื่อเพื่อนๆเหมานะผมก็จะมีของที่จะแจกให้ด้วยนะผมเป็นกรอบโปรไฟล์นะครับกับสติกเกอร์ใหม่นะฮะ ต่อมาเป็นการดูแอนิเมชันตัวปืนนะผมมาดูความสวยงามของตัวปืนกัน ต่อมาเป็นในส่วนของศูนย์เร่งหรือ Iron Sight นะครับผมของปืน เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ Mystic Luminescent Jade นะครับผมหรือหยกเรืองแสงนะฮะ ต่อมาเอฟเฟกต์การ kill นะครับผมเมื่อทำการ kill ศัตรูนะครับ ตัวศัตรูก็จะกลายเป็นกลายเป็นตาสัญลักษณ์วงแหวนเวทนะครับผมสีเขียวนะฮะ ซึ่งสวยมากๆเลยนะผมเอฟเฟกต์นะฮะ และถ้า reload ก็เท่เช่นกันนะครับ ต่อมาเป็นการรีวิวอาวุธ melee ที่เข้ามาใหม่ในตัวเกมนะครับผม Crusade Blade นะครับผมหรือมีดดาบเล็กของซามูไรนะฮะ แล้วผมก็นับเท่าที่ผมทดลองมานะครับผมมีดนี้นะผมทำการฟันได้ทั้งหมดสองจังหวะเท่านั้นนะครับผมหรือสอง flick นั่นเองนะครับผมแต่มีดเนี่ยค่อนข้างคล่องตัวมากเลยนะฮะและมีรูปร่างที่ค่อนข้างกระทัดรัดนะครับผมใช้ง่ายด้วยครับและใครที่สนใจมีดเล่มนี้ก็อย่าลืมไปสุ่มในกระดานนะครับและจะพลาดไม่ได้เลยกับท่าปิดชีพของตัวละคร Spectre ใน skin Revenant Shade นะครับผม และในส่วนของ gameplay เราจะให้มาดูในส่วนของสแกน Legend ก่อนนะครับผม เมื่อทำการสแกนนะครับผมก็จะเป็นรูปเหมือนดาวกระจายนะฮะแทนที่จะเป็นจุดสีเขียวนะครับผมเป็นจุดสีส้มแทนนะครับผมและรูปร่างเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะฮะเรามาดูกันต่อในส่วนของ gameplay ปืน เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ กันเลยนะครับผมในส่วนของปืน เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ Mystic นะครับผม Luminescent Jade กระบอกนี้นะครับผมต้องบอกเลยครับว่าเป็นปืนใหม่ที่มาแรงมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามาด้วยกับ damage ที่ค่อนข้าง โอ พี นะครับผม อัตราลั่นเนี่ยค่อนข้างสมดุลนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่น่าจับตาดูนะครับ ว่าจะติด meta ได้ไหมใน patch นี้นะครับผมหรือ patch อื่นๆนะครับผม แต่ก็นะครับด้วยความสวยงามนะครับผมผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะสำหรับกระบอกนี้นะครับผม ใครที่อยากจะจัดนะครับผมไม่ต้องลังเลแล้วฮะผมก็จัดมาจน level max แล้วนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ชอบในการรีวิวในครั้งนี้ไหมครับ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง GAMEBOY Steaming หรือ Game s o z a ด้วยนะครับ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับปืนนี้ skin นี้ก็สามารถ description ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับ live stream ในวันนี้นะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ live stream ทั้งบ้านฟ้าและบ้านดำนะครับผม แล้วเจอกันใน live stream นะครับบุยบุยแล้วเจอกัน
You're not gonna win, we'll be here together, fighting in this judgment hall forever. I know you just reset each time I meet.